เจ็บที่บริเวณส้นเท้า เจ็บที่บริเวณอุ้งเท้านะครับ เป็นรองช้ำหรือเปล่า อยากรู้เดี๋ยวต้องดูคลิปนี้เนาะวิธีการนะครับ คนไข้ถามมาว่าเนี่ยไม่รู้ว่าเจ็บที่บริเวณนี้มันเรียกว่ารองช้ำหรือเปล่า เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการตรวจนะครับ อย่างแรกเลยให้รู้ก่อนว่ารองช้ำคือโรคการที่ plantar fascia หรือว่า ผังผืดที่ใต้อุ้งเท้าเนี่ยมันเกิดการบาดเจ็บหรือเกิดการฉีกขาด ซึ่งผังผืดเขาจะอยู่ในลักษณะใต้เท้าแบบนี้นะครับ เขาจะจับจากบริเวณ ฝ่าเท้าจะมาถึงจับที่อุ้งเท้าแค่นี้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราเดินนะครับ อุ้งเท้าเราเดินเนี่ยหรือเวลาที่เรากระดกปลายเท้าขึ้นนะครับ มันจะทำให้ตรงนี้มันถูกยืด ยืด ยืดออก พอยืดออกเกิดการฉีกขาดก็จะเกิดการบาดเจ็บนะครับ เกิดได้ในคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับ คนที่เดินเยอะ คนที่เท้าผิดรูปไม่ว่าจะเป็นเท้าแบนหรือว่าเท้าที่เป็นไฮอาร์ชหรือเท้าปุกมากๆนะครับ เท้าปุกเป็นแบบนี้นะ แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องของผังผืดหรือว่าตัวไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยมันน้อยลงนะครับ หรือคนที่อาจจะเริ่มมีอายุขึ้นมาหน่อยสัก สี่สิบ ขึ้นไปก็จะเริ่มมีปัญหาพวกนี้นะครับ ทีนี้บริเวณที่มีอาการปวดนะครับ ตัวแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าบริเวณที่มีอาการปวดจะต้องปวดที่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดถุงเท้าให้ดูแล้วกันนะ โอเคนะ บริเวณนี้นะครับ มาถึงนี่แค่นั้นนะครับ เขาจะไม่ถ้าถ้าเกินขึ้นนี้ขึ้นไปอาจจะไม่เกี่ยวแล้วนะจะไม่เกี่ยวนะครับ คือจะต้องแค่นี้ แล้วก็ไม่มีปากกา จะอยู่หน้าหน้าต่อ กระดูกแคลคาเนส ตรงนี้จะเจอจะเจอบ่อยนะครับ โอเค ขอปากกา โอเค เดี๋ยวจะ mark ให้ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ แคลคาเนส นี่นะฮะ โอเคไหม เจอบ่อยบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่ เรา ทำแบบนี้นะครับ กระดกนิ้วโป้งเท้าขึ้นมาจะเห็นว่าผังผืดตัวนี้ถูกยืดมาก เห็นไหมฮะ มันจะเป็นร่อง นะครับ แล้วก็จะเป็นนูนขึ้นมาเป็นลำเลยนะ เห็นไหมมองเห็นอยู่เนาะอ่า ถ้าลำเนี้ยวิธีการตรวจนะ กดแค่แค่ทำแบบนี้ครับ มันจะรู้สึกเจ็บแล้ว ทำแบบนี้รู้สึกเจ็บแล้ว ถ้าใครที่เจ็บแค่ทำอย่างเงี้ยเจ็บให้สงสัยว่าเป็นรองช้ำหรือ ในกรณีที่เรา ยืน บนนี้นะครับ แล้วให้เท้าเกินออกมานอกนอกกับสเต็ปนิดนึงนะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยดึงขึ้น ตรงนี้ครับ มันจะถูกยืดออกและฉีกออก ถ้าคนที่เป็นรองช้ำนะจะเจ็บมาก โอเคนะนะครับ มีสองอันแล้วนะ เรื่องของตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งก็คือต้องเป็นที่บริเวณเนี่ยแถวแถวนี้ นะครับ อันที่สองคือท่า test แบบเมื่อกี้ ถ้า test แบบเมื่อกี้แล้วเป็น แล้วตำแหน่งยังเป็นตรงนี้ก็ให้สงสัยว่าเป็นรองช้ำ plantar fasciitis อีกอันหนึ่งที่เป็นแบบคลาสสิกมากเลยนะก็คือ ก่อนนอนเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะ ก่อนนอนเนี่ยเจ็บๆนิดๆตึงๆนะครับ ไปนอนพอตื่นนอนตอนเช้านะครับก้าวแรกที่ลงจากเตียงนะครับ เท้าเรานะ นอนเนี่ย เท้าจะตกเนาะไม่มีใครนอนแล้วกระดกข้อเท้าขึ้นใช่ไหมครับถ้านอนแล้วเท้าจะตกนะฮะถ้านอนแล้วเท้าตกแบบนี้น่องตรงนี้มันตึงมากๆอ่ะสมมุติว่าน่องตึงมากๆแล้วก็ผังผืดก็ถูกถูกกดลงไปเยอะๆพอเราไปเดินแล้วปลายเท้าลงแตะที่เตียงตรงนี้มันจะยืด ยืดเยอะๆ ตรงผังผืดจะฉีกดังนั้นพอเดินก้าวแรกจะปวด เดินก้าวแรกปวดแต่เดินไปสักพักหนึ่งอาการปวดเริ่มดีขึ้น แบบนี้คือน่าสงสัยว่าจะเป็นโรคผังผืด ที่อ่าหรือรองช้ำนะครับดังนั้นถ้าเรามีสามอย่างนี้เป็นคลาสสิกเลยคือค่อนข้างจะชัดว่าเราน่าจะมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็น area ที่ปวดนะครับพื้นที่ที่ปวดหรือว่าการยืดพวกนี้นะครับแล้วก็การเดินตอนเช้าถ้าเดินแล้วมีอาการปวดเดินสักพักดีขึ้นเนี่ยให้สงสัยละว่าน่าจะเป็นพังผืดและเส้นประสาทอ่าพังอ่ารองช้ำนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่จะเสริมให้ก็คือกด ตำแหน่งที่ปวดจะต้องเป็นบริเวณนี้โอเคไหมครับ นะครับสามอย่างลองไปใช้ดูนะครับสามอย่างสำหรับโรครองช้ำนะครับฝากไว้ด้วยกับรายการตอบคำถามกับบัณฑิตนะครับถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการทางออโถเนาะโรคระบบกระดูกและกล้ามเนื้อก็สามารถถามได้นะครับเกี่ยวกับการรักษาทางกายภาพบำบัดหรือการตรวจร่างกายทั่วไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at b u n d i t c l i n i c at b u n d i t c l i n I C ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ